โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไหนอ่ะ เข้าไปเลยเหรอ
นี่แหละ รอก่อน
เขาเข้าไปเลยเหรอ หรือยังไงอ่ะหนูงง พี่เขา
ครับอะไร
เขาให้ รอเข้าไปเลยหรือว่ายังไงอ่ะหรือว่า
เดี๋ยวเนี่ย
รวม เลยนะรวมกับมาเจนต้าเลยนะรวมกับมาเจนต้าเลย รวมเลยรวมเลยไปคุยกับเขาได้เลยไปคุยกับเขาได้เลย
ได้น้ำได้น้ำ
โอเคไอ้หลานรักหวังว่าลุงคงเห็นลิงพังอาจนะเว้ย
ฮ่าฮ่า มารวมกับเขาเลย มารวมกับเขาได้เลยนะ
แบดกายรอแป๊บนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเนาะ
ได้ครับ
เอาใหม่เราก็คือสภานะคะ
เอาเกาะป้าโฮมเอามาสองตัว
เกลเกลเหลือไม่เกล
มีสภาใช่ไหม
รอแป๊บ
สองเอากะ
เกาะเหลือไม่เกล
โฮมเหลือโฮมเหลือโฮมเหลือสอง
171
พร้อมแล้วเข้าได้เลยนะครับพร้อมแล้วเข้าได้เลยนะเพื่อความรวดเร็ว
ได้ครับได้ครับ
ขายต่อไหมครับมาเยนต้า
โดนเพิ่งโดนปล้นไปค่ะน้องเพิ่งโดนปล้นไป2 แม็ก
ครับ
พี่เกล
นะสวัสดีนะพี่ทุกคนสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกลต้องมาเล่นคู่
สวัสดีค่ะ
จะได้เคลิพีเรียกป้าดีวะ
สวัสดีค่ะ เกลแล้วจังหวะนี้หนูจะใช้อาวุธอะไรสู้เขาลูก
หนูใช้หน้าตาเป็นดาวุธ
ดีแล้วไม่ใช่หมายถึงไม้พู
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
เฮ้ยขาด เรน
พวกเราพร้อมครับ
เชื่อเมิร์ฟและเลิฟป่ะ
รอเรนนี่สักแป๊บนึงได้ไหมคะเรนนี่
ได้ครับได้ครับ
อยากให้เรนนี่มาด้วย
นี่มีลูกไหมครับ
เชื่อเมิร์ฟและเลิฟ
มีลูกไหม
อ๋อเป็นลูกปืนครับหมายถึงลูกปืน
อ๋อ
พี่โม
และเลิฟป่ะ
พร้อมแล้วลุยนะพร้อมลุยเลยนะไม่รอไม่รอพร้อมแล้วก็วิ่งไปเลย
ไม่ตรงไหน
ลุงเขาให้ตีสภาใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งสอง
ถูก
รอก่อนหนูจะตีลุง
ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับลุงลุงประเมินอยู่
ลุงเป็นสภา
ลุงประเมินอยู่ฮัลโหล
นั่นตี
ไอ้อะไรเฮียนี่อะไรเนี่ย ฮัลโหล
เฮ้ยสภามาสภามาซ้ายมือ
โห
เกล
เตรียมตัวกูยังไม่ได้บอกให้มา
กูยังแหลก
มาแล้วหรือเปล่า
หนูจะไปไหนลูก
NTR
เฮ้ย
ก็ใช่อะสิ
372
เราต้องเข้าไปข้างในลูก
เนิร์ดกู
เราต้องเข้าไปข้างในลูก
กูจะเฉื่อยเดี๋ยวคุมกำเนิดกู
ตีสภา
ไปค่ะแก๊งสาวๆอย่างเรา
เราต้องปาดสภาให้หมดเว้ย
เฮ้ยเล่นระวังเพื่อนนะเราเล่นระวังเพื่อนระวังมันเจนต้าด้วยนะ
เปิดแล้ว
คือเราต้องตีใช่ไหม
เอาลุยเลยเอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลยไปเลยนี่กูนี่กูโอ้บักหัก
เกียวนำ
ไหนอะทางไหนอะ
เกียวหนูนำหนู
ตรงไหน
เล่นดีๆนะ
ไม่มีใครอยู่ โอ้โห แล้วที่แคบ
เขาแอบ
เล่นโคตรยาก
กำแพงนะระวังกำแพง
ลองแก๊สพิษนะ
โอ้โหดีใจเฮ้ยคือไปจริง
มาเขารอบันไดด้วยเขามีบันไดด้วย
ให้มิเกลอ่ะให้มิเกลวิ่ง
ใส่เลยปะ
มีใส่เลยใส่เลยใส่เลยเล่นเลย
มาแล้ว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 
ไม่ต้องมีแผนเอาเลย
กลัวกูหลับอ่ะ
ไประวังเพื่อน
เฮ้ยใจเย็น
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเขาปาสโมก
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยระวัง
มาแล้ว
ไปมกให้
โอ้โหอย่างเยอะโอ้โห
เฮ้ยมึงก็เอา
เพื่อตายเพื่อตายเพื่อตาย
ดันลึกดันลึกเลยดันลึกเลยดันลึกดันลึก
ลงล่างช่วยเพื่อนลงล่างช่วยเพื่อน
โดนยิงไงพี่เอวา
ชุบหน่อยชุบหน่อยเมิร์ฟชุบหน่อย
ขึ้นมาแล้ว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 
สวยว่าจอตไป
เขาตามแล้วเขาตาม
เปิดนี่เปิดไม้ก่อนเปิดไม้ตายก่อน
ดาเมจโคตรแรงเลยมีดอะไรวะ
ตายตายตาย
เฮ้ยมาชุบหน่อยข้างล่างมาชุบหน่อยมาชุบข้างล่างหน่อย
หัวเขา
กูจะเกิดเดี๋ยวกูมันหมด
ไปอ่ะหนูเอาลงหนูเอาศพเพื่อนไป
มีดโคตรแรงเลยใส่ไม่ใส่ก่อนนี่เล่นไม่ได้เลย
สู้ไปแล้วโอเค
สู้ได้ไม่โคตรแรงแรงเลยใส่ไม่ใส่ก่อนนี่เล่นไม่ได้เลย
สู้ไปแล้วโอเค
สู้ได้ไม่โคตรแรงเลยอ่ะ
จริง
แม่งเทโซดีตายถ้าไม่ใส่ก่อนนี่ตายอ่ะอ้าวแตกเหรอ
พี่อะไรพี่พี่โบ๊ทพี่เลย
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิชุบกูหน่อยกูสภา
เฮ้ยในตัวกูมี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 
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
พี่โคบพี่สาวโคบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กูโอ้กู
หายอ่ะ
กูจะเกิดกูจะเกิดกูจะเกิด
ยังเหลือ
ใครมี
ดึงกูได้นะดึงกูได้นะ
แป๊บนึง
ดึงกูได้นะ
ใครจะเกิดใครจะเกิด
เกิดมึงพี่ชุบหนูหน่อยป้าป้า
มันหาย
พี่ชุบหนูหน่อยพี่บูชุบหนูหน่อย
ในช่องนั้นนะทีละคนในช่องนั้นทีละคนไปดึ๊บให้วาเล่นไปดึ๊บออกมาให้วาเล่น
ออกมา
กูจะชุบผู้หญิงเฮ้ย
ตายตายตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายตายตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังอยู่กูยังอยู่แล้วกูยังอยู่
ไอทีมตายไอทีมตาย
ยังกูยังอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่
เหลือนี่บอดี้
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่
อย่าดันอย่าดันอย่าไปนอกอย่าดันอย่าดัน
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่าดันอย่าไปนอกอย่าดัน
เกิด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 
อุ้ยปาโทษ
เป่าไล่เป่าไล่เป่าไล่เอาดีเป่าไล่เอาดีเป่าไล่ ต่อเลยต่อเลยกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ยัง
ไม่นับไม่นับเห็นไม่เห็นเอาหมดเห็นไม่เห็นเอาหมดเห็นไม่เห็นเอาหมด
ตีหัวแล้วไอ้เหี้ย
หมดยังหมดยัง
ไปไปไป
คนข้างบน
เป็นสภาด้วยกันนะ
เบิร์ด
ตายครับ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 
ชุบอยู่กูแอนชุบอยู่กูแล้วกูชุบรัวๆแล้วกูชุบรัว
เอาแม่งมันหมดเลยเฮียมันตายไปแล้วพูดไม่หยุดเลย
หมดหรือยังครับหมดหรือยัง
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
มึงตาย
เห็นกูไม่มีใครเห็นกูไม่มีใครเห็นกูเหมือนกูเล่นหลุด
ไม่เห็นตัวว่ะ
เคลียร์ศพครับเคลียร์ศพ
ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเห็นเลย
เออดีจริง
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
อะไรพี่ตายปล่อยดิปล่อยด้วยปล่อยด้วย
น้องชุบอยู่ตายตั้งนานเลย
ว่าวิ่งหายอยู่ไหนวะไม่พูดไม่หยุดที่ไม่นอนพูดไอ้เหี้ยนอนพูดกูนึกว่าเออมันอยู่ข้างบนมันเดาแอบชุบอยู่
วิ่งหาย
โอ้เวน
คิดว่ามันแอบชุบแม่งนอนตายแต่แม่งพูด
แอบชุบ
กูชุบอยู่
แอบชุบไปล่ะ
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วพี่เกล
ไอ้ทีมพูด
หนูไม่ช่วยหนูอ่ะ
เคลียร์ศพด้วยครับ
ปล่อยไม่ได้อ่ะ
ไอพี่เกียวตีพี่ไม่ยั้งเลยนะ
ฮัลโหลข้างบนมีใครไหมครับ
ตีไม่ยั้งเลยนะ
เมื่อกี้
คิดไว้ไม่ผิดพี่หมอเข้ามาแล้วครับสภา
ข้างบนมีใครไหม
โดนไม้แดงใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
ข้างบนมีใครตกไหมครับส่งเสียงได้เลยนะข้างบนข้างบนส่งเสียงได้เลยนะครับ
กูถามไอ้ทีมไอ้เหี้ยกูชุบอยู่กูชุบอยู่ไอ้เหี้ยทีมแม่งนอนตายตั้งนานแล้ว
เตะกับโมโจสับ
ไม่โคตรเยอะแล้ว damage โคตรแรงบอกเลยจริงหนูใช้เพนไม่ไหวอะต้อง
วิ่งหาไอ้ทีมมันแอบชุบใครไว้ไอ้เหี้ย
ใส่
โธเราเป็นสภาด้วยกันแท้
พี่
มีใครตกแมปตายหรือเปล่าคะ
อุ้มติดแล้วบอกผมนะ
ใช่แล้วติดแล้วติดแล้ว
โอเค เกือบปล่อยแล้วเมื่อกี้ ตกแมปไหม